ปัญหาการเข้าถึงบริการทางการเงินในยุคดิจิทัล กลุ่มคนที่มักเข้าไม่ถึงบริการทางการเงิน ช่องว่างทางการเงิน ในการใช้งานผลิตภัณฑ์ทางการเงิน ความท้าทายในการใช้ผลิตภัณฑ์ทางการเงินของคนไทยยุคดิจิทัล สร้างความเหลื่อมล้ำทางการเงิน จะแก้ปัญหานี้อย่างไร ออม หนี้ ภาษี ทุน ใครๆก็ต้องเจอ
ศิลปินดารานักร้องนักแสดงหาเงินง่ายก็จริงค่ะ แต่ก็จ่ายภาษีเยอะ เพราะฉะนั้นจึงอยากจะได้ตัวช่วยมาช่วยวางแผนภาษีค่ะ
พอคิดจะขยายธุรกิจเอาละสิ จะเอาทุนมาจากไหน จะกู้ที่ไหนดี จะกู้ได้เท่าไหร่คำถามเหล่านี้มีมากมาย บอกตรงเลย เครียด
เฮ้ย จะสิ้นปีแล้ว มนุษย์เงินเดือนอย่างเราจะจัดการกับภาษียังไง ทั้งเงินเดือน ทั้งค่าคอม หมวดไหนคือส่วนไหน เฮ้ย งงมากแม่
ผมว่าทุกวันนี้เรามีนวัตกรรมใหม่ๆ มากมาย แต่สตาร์ทอัพค่อนข้างยากในการเข้าถึงแหล่งเงินทุน ผมว่าถ้าเราจะมีแอปดีๆ เข้ามาช่วยจัดการเรื่องพวกนี้ ผมว่ามันจะเจ๋งมากเลยครับ
สำหรับเอ๋ยที่เป็นนักธุรกิจหน้าใหม่ และยังมีปัญหาเกี่ยวกับการจัดการทางการเงินและก็ภาษีต่างๆ อยากได้คำแนะนำมากๆเลยค่ะ
ในฐานะที่ทำงานเกี่ยวกับเทคโนโลยีแป้งก็ว่าดีนะคะ ถ้ามีแอปเรื่องของการเงินเข้ามาช่วยให้ชีวิตมันง่ายขึ้น
ทำงานที่ธกส ปัญหาเรื่องหนี้ของเกษตรกรเป็นเรื่องใหญ่มาก มีเยอะมาก จะดีกว่าไหม ถ้าเกษตรกรมีความรู้ในการจัดการหนี้ที่ดี
ในฐานะหัวหน้าครอบครัว หากมีเครื่องมือที่ช่วยวางแผนการออมที่ดี ผมมั่นใจว่าจะทำให้ครอบครัวของผมปลอดภัย
อายุเท่าไหร่แล้วคะ ลองทายกันดูสิคะ อีก 6-7 ปีเองนะคะ ก็จะรับเบี้ยผู้สูงอายุแล้ว แต่น่าเสียดายค่ะ ที่คิดเรื่องการวางแผนหลังเกษียณช้าไป น่าจะคิดได้เร็วกว่านี้
FinFriend เรื่องการเงิน ครบจบในแอปเดียว พร้อมเป็นเพื่อนที่รู้ใจ แก้ปัญหาให้หายว้าวุ่น ด้วยเทคโนโลยีสุดล้ำ AI Butler อัปเดตข้อมูลแบบเรียลไทม์ตอบโจทย์ทุกความต้องการทางการเงิน ดูได้ อ่านได้ ฟังได้ เสนอแผนการออมที่ดี ชี้แนวทางการจัดการหนี้ ให้ทางเลือกการจัดการภาษี บอกทางเลือกที่ดีในการเข้าถึงแหล่งทุน
แน่นอนครับ ผมใช้แน่นอนครับ
ใช้อยู่แล้วล่ะค่ะ ช่วยให้ชีวิตง่ายขึ้น
แอปดีแบบนี้ใช้แน่นอนครับผม
โอเคครับ พลาดไม่ได้อยู่แล้ว ต้องใช้
แอปแบบนี้เยี่ยมมากเลยค่ะ
ทุกคนว่าดีแป้งก็ว่าดีค่ะ
ควรจะมีตั้งนานแล้วครับ แอปดีๆแบบนี้
ช่วยแก้ปัญหาทางการเงินได้แบบนี้ใช้แน่นอนครับ
FinFriend เรื่องการเงินครบจบที่แอปเดียว